บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตบันทึกวิดีโอ เพื่อทบทวนการเรียนอัลกุรอานของตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ สอนผู้ใดนะครับแต่ว่าขอทบทวนตัวเองที่ได้เริ่มร่ำเรียนมาจากอุสตัดและกูรูผู้รู้ต่างๆหลายๆกูรูนะครับ ก็ ท่านบอกว่าอัลกุรอานนั้น มีความสำคัญยิ่งนะครับมีความสำคัญที่สุดในชีวิตนะครับเพราะอัลกุรอานนั้นจะเป็นเพื่อนของเราในกูโบนะครับในสุสานในหลุมฝังศพ ในหลุมฝังศพสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับจะไม่มีสิ่งใด ที่จะเป็นเพื่อนกับเราแล้วนอกจากอัลกุรอานและคุณงามความดีที่เราได้ทำบนโลกนี้บนดุนยาแห่งนี้นะครับ แต่การอ่านกุรอานนั้นท่านกูรูบอกว่า จะต้องอ่านให้ถูกต้อง ถูกพยัญชนะถูกอักขระ ถูกสระ เสียงสั้นเสียงยาวต้องอ่านให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าอ่านไม่ถูกต้องและก็ไม่เรียนรู้ ไม่ศึกษาก็บาปนะครับ การอ่านอัลกุรอานถึงแม้ว่าจะขยันอ่านอัลกุรอานมากเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าอ่านอัลกุรอานแล้วอ่านผิดๆนะครับก็ไม่ได้บาป ก็ไม่ได้บุญนะครับแต่จะได้บาปแทนนะครับ ก็ฉะนั้น จึงจะต้องเรียนและก็ตัวผมเองก็กำลังเรียนนะครับซึ่งจะต้องอ่าน ให้ถูกต้องถูกต้องตามพยัญชนะสระ อักขระต่างๆเสียงสั้นเสียงยาวจะต้องอ่านให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับถึงจะได้บุญนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็ขออนุญาต แชร์ บันทึกวิดีโอเพื่อเก็บในแฟ้มของตนเองนะครับ สักหนึ่งบทนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฮัลอะตากะหะดีสุลฆาชิยะฮ์ วุจูฮุ يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم. ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าผิดพลาด ผมว่าต้องมีผิดพลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างการเรียนนะครับ ถ้าการอ่านของเราผิดนะครับ แต่อยู่ในระหว่างการเรียน ก็อัลลอฮ์พระพระผู้เป็นเจ้าก็ให้อภัยเรานะครับ ก็วะบิลลาฮิตาฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์